สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ แล้วว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Pèw คือเก่าให้พี่น้อง วันนี้ก็สิแห่เขยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนเพิ่นผูกแขน Mẹ Nong Pèw ก็ยังบ่ได้เบิ่งเนาะ เอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเอ้ย กับวันนี้ก็สิเป็นการแห่เขยให้พี่น้องเอ้ย โอ้ มันที่มาเปียกแท้นี่ ต้องเอาสาดมาใส่เนาะ เอารถไถไปอีกคันหนึ่งไปยัง เอารถไถไปพร้อมได้
มีผ้าอยู่เวลา เพราะว่าเฮามันว่าล้างมาเมื่อกี้นี่เด้ เอาสบายดีเด้อ เพียงเด้อ เอาผ้าเช็ดแน่นะ อะไรกัน
นะ อันนี้คือพาขวัญ ยกไปเฮือนเจ้าสาว งามบ่ลุง งามบ่ แม่เปลวได้คนยิบนี่
แม่นบ่ โอ้ โดย โดย โดย
ช่วยกันหลายคน
งาม งาม
แม่นเปลวยิบตัวใหญ่ อันน้อยของแม่เฒ่า
ยิบถิ่มนะ เอาเพียงงาม
เอาสิได้เนาะ งามหลายว่าสิได้เนาะ
คนลาวของงามกะถิ่ม
งามกะถิ่มเบิดบ่
เห็นบ่ลงซื้อ 10 20 ล้านมันยังจูดให้ถิ่มเลย
โอ้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แนวมันเนาะ
บ่ได้ขอหยังหลาย ขอลูกสาวได้เข้าพักผ่อนก่อน ตายก็พอ
เอารถไถไปอีกคันหนึ่ง แม่น ใช้กระจ่องมีบ่กระจ่อง เจ้าบ่าว บ่ กระจ่องมีบ่กระจ่องเจ้าบ่าวน่ะ โอ้ อันนี้ เอารถไถไปคันหนึ่ง พอนมาเวิร์ดเนี่ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคนอยู่กัน มาเจ้าบ่าวเฮา สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ แล้วตื่นเต้นบ่มื้อนี้
เจ้าบ่าวเด้อ เด้อ
บ่ได้นอนแม่นบ่
ตื่นเต้นเลยนี่
ตื่นเต้น ตื่นเต้นกว่าเจ้าบ่าวอีกเหรอ
ตื่นเต้นกว่าเจ้าบ่าวอีก
ทางแม่ตู้ก็เอาไว้ไก่เนาะ อันนี้ผักกบ ผัก ผักจ้ำ เด้นี่นะ น้ำเอื้อยนี่ ให้กันบ่ ไผก้างหมูวะ มา ไผสิก้าง มาสิ ต่อไปก็สิเป็นผู้นี้นะ ต่อไปนี่ <laughs> เจ้าบ่าวต่อไปให้พี่น้องเลย
<laughs>
ขี่รถ
เพื่อนเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ເປີດກັ້ງເລີຍ ບ່າວເນາະ.
ກໍຊິຮອດກ່ອນລະວ່າຈັ່ງກັ້ງ.
ກັ້ງແຕ່ພີ້ລົດໄປມັນຈະບໍ່ຮອດ.
ໄກ່ສີ່ໂຕນັ້ນເພິ່ນຮ້ອງໄກ່ກາງຟ້າເນາະ.
ໄປໆໆ.
ມີຄົນຢູ່ຢູ່ບໍ່ເນີ? ທີ່ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ໄປພຸ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ແມ່ຫຳຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ ລູກສາວ. ໂອ້ຍ ເວົ້າເນາະ
ຂີ່ລົດບໍ່?
ວ່າຊິຂີ່ລົດໄຖນຳເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ບ້ານນ້ອຍລະມັນ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ຂີ່ລົດໄປເມືອງນັ້ນ.
ເຮີ້ຍ ລົດໄຖກໍໄປເດີເຮີ້ຍ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ໄປຢູລິ ຂຶ້ນໄດ້ຢູ່ເຫລອຢູລິ ໄປ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ອ້າວ.
ເອົາ.
ຮະ ໂອ້ ໂອ້ ເຜິ້ງຊິໄດ້ຫົວແລ້ວບັດນີ້.
ຊື້ເລັບເຜິ້ງແລ້ວມື້ນີ້. ຕ້ອງຫຼາຍເລີຍ ມັນຢູ່ໃນນີ້ບໍ່ນີ້?
ໃຜໄປເຮັດຮັງມັນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງປ້ອງໄປນະຄັບ ເມືອງຕາ
ເພື່ອນມີຄົນຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນມີເຜິ້ງຢູ່.
ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ສະໄໝສົມປອງສົມບູນ ເຂົ້າຫ້ອງ
ເຜິ້ງຫຼາຍແທ້
ໂຄກປ່າໄຫວວ່າຊັ້ນ
ເຜິ້ງຢູ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ
ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງ ໄປ ຈະໄປກະຕຽມນັກຮຽນເປັນເຈົ້າບ່າວວ່າຊັ້ນນະ. ທັງເຈົ້າບ່າວທັງເຈົ້າສາວ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງວ່າຊັ້ນນະ.
ໂອ້ ສີ່ຫ້າຄົນ
ວ່າຮອດໄປຮອດຍາມນີ້ພີ່ນ້ອງເຮົາ
ໄມ້ ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ສີ່ຄົນ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຂ້າງຫຼັງ ຄຳອ້ວນນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ສາມຄົນເນາະ. ສະບາຍດີຢູ່ດິ ຢູ່ດິ ສະບາຍດີ. ເອົາເງິນເດີ ເອົາເງິນເດີ ເອົາເງິນ ເອົາເງິນບໍ່ ເອົາເວ ເວ
ຈະໄປບໍ່?
ເອົາໄປອັນນີ້ແລ້ວ
ແຫ່ເຄີຍ ແຫ່
ເຄີຍນະ.
ເພິ່ນຊິອອກ ເພິ່ນຊິອອກໄດ້ເດີ
ເພິ່ນອອກແລ້ວໄດ໋. ໂອ້ໂຫ 9 ໂມງແລ້ວ.
ໄປນຳຫຼັງເດີ. ສະຕາດລົດໄດ້ທາງນີ້ນະ. ທັນຢູ່ດອກ ທັນໄດ້ອອກຢູ່.
ເພື່ອໄປຮອດ
ແມ່ນ ເພື່ອໄປຮອດໄປຫຍັງ ໂຕຂີ່ລົດຈັກໄປນຳຫຼັງທັນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ໂຄ້ງນະວ່າ ໄປນີ້ລະວ່າບໍ່?
ໄປນີ້ລະ ທາງມັນນ້ອຍນີ້ລະ.
ໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊິມີເຮືອນໂຕ ຫຼັງເຮືອນໂຕ.
ໄປໄດ້.
ມັນບໍ່ໂຕງບໍ່?
ຮະ?
ມັນບໍ່ໂຕນບໍ່?
ບໍ່
ສັ້ນແທ້.
จะได้เคยเห็นรถเขาเจ้าไปอยู่
รถไทยมาไปไหนอยู่ดอก
รถเขารุดน้ำอยู่มั้ง
รถรุดเขารุดใช่แล้วบ่หรือว่ายังไม่ทันรุดใช่
มองไหนมันเขาก็รุดน้ำอยู่
รถนั้นนุ่มให้น้อง
ไปย่านกะโค้งให้เพราะว่าแล้ว
มัน
เพราะว่าทางมันก็บ่ตรงปานใด
ทางลงหันไหน
โค้งไปโค้งไปรุ่นนะเขาเดียวก็พอแล้ว
บ่แม่นแต่ทางลงนะทางอันหม่องนั่นก็คือนั่นแท้บ่ห้อยแท้บ่
ซา
เศร้าแล้วนะ
มองที่ว่าตะลุกอยู่พุ่นนี่สาว
นั่นแหละนั่นแหละหม่องนั่นแหละ
บ่ได้ดอก
รถเอียงนั่นฉันนะ
ใช่ปิดมาให้คนเอาจากไปจากมันเต็ม
เอาบ่ปิดก็ได้แต่ว่าระวังเอาแหละ
ไปทางไงเลย
พอรถไทยเข้าไปเด้
ไทยน่าจะลัดไป
แม่นัดได้อยู่รถไทย
รถไทยได้
นี่คือหน้าบุตรไทยอยู่นี่มันนี่
โอ้ยอันนี้
โอ้ยลูกหล่าขึ้นอาบูแท้น่ะบ่เอ้ย
โอ้
เขาฮู้อยู่ว่าเป็นหยังนี่คนบ่ทันได้ตื่นนอนปลุกเอาหลาน
บ่อีหน่ายังมาตื่นนอนบ่ดูบ่โอ้
คนยังรับอยู่เด้ยังรับทั้งฟันอยู่เด้นั่นน่ะ
งอกงอกค่ะนี่นี่ค่ะลูกผมจะคือประมาณนี้ลูกโอ้เปิดเพลงมาพี่น้องฮอดเทือนเจ้าสาวแล้ว
โอ้
พี่น้อง
บ่แม่นลูกสาวลูกสาวอันว่านี่บอก
พัดผักกระป๋องฮึเคาะเลยคนนะ
อีก
เฮ้แล้วว่า
โอ้ต้องเฮเนาะไปแน่ต้องเฮแล้วลุงเอ้ยเจ้า
ยังไปพูดถอยดังอีกเพิ่นว่า
เฮ้ยเฮ
ต้องเฮ
เบิ่งจะเบิ่งสิถอยเบิ่ง
มาให้เพิ่นถอยก่อนเด้อ
ลงเด้ออย่าเพิ่งลงเด้ออย่าเพิ่งลงเด้อโอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ว่าจะได้หาเมียต่างบ้านเฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้ตอนนี้
ถอยบ่
อย่าเพิ่งเปิดเด้อเคยมาอะไรลง
ได้แล้วบ่ถอยถอยมาเลย
ถอยเด้อ
ถอยถอยถอย
เคยก็สิรับและเคยกันละ
อยากนอนอยากนอนเสียตา
กล่าวว่าก่อนนึงกล่าวว่างอก
เขามาก่อนนี้ด้วย
แต่ต้มหัวจะว่าเลยเด้อ
กับเวลาเขาพักผ่อนเพิ่นให้เบิ่งเทียนได้เลยเพิ่นแจก
เออเพิ่นให้เดียวเบิ่งเทียน
จะละเดี๋ยวเบิ่งเทียนจนชุด
เปิดเดียวเบิ่งเทียนสิละลูกมือเดียวเบิ่งเทียน
เอาสูเอาประมาณได้สู
เดี๋ยวมัน
เอาไกลๆก็ได้ดูเลยจะได้ม้วนๆในแฮยาวๆใน
จอดมองหน้าวัดเลยกิน
เนาะ
เอา
ก็บ่บอกกันเลย
โอ้โหเนาะ
เอาเป็นโชเฟอร์เด้อเฮ้ย
เอาโอ้โห
เดี๋ยวนี้นะว่าพอได้มั้ง
คนขับรถเนาะเขาก็
อามาเลยแม่น่ะคนจะแห่กับมายืนอยู่ช้างน่ะ
มาเด้อแม่
พ่อ
น้องเอ้ย
พ่อเพิ่นว่า
ฮะ
พ่อ
พอยังไวแท้
พ่อ
บ่พอได้ไหนว่าพอยัง
เขายังบ่ได้ย่างติเขาถอยอะเนาะ
เนาะอ๋อโอ้ยถอยเออ
ผู้เพิ่นย่างมาเดียวบังหนาจะไปฮอดใช้
นั่นเพิ่นมา
ผู้นั้นย่างมาหลังไปฮอดใช้นี่แหละวะไป ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເປັນຝ່າຍເຈົ້າບ່າວ ມື້ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນແຂກທາງເຈົ້າບ່າວມື້ນີ້.
ມາແລ້ວບໍ່ຊິນ້ອງເອີຍ ເພື່ອນເຈົ້າບ່າວນະ ເພື່ອນເຈົ້າບ່າວນະ ນີ້ບໍ່ ເພື່ອນເຈົ້າບ່າວວັນນີ້ນະ.
ເອົາແພ້ບໍ່ ຫົວບໍ່ຫາງ ໄມ່ບ້ອງໃຜລະ ນ້ອຍແນວນະ ຫົວໜ້າມາແສນນະ ເອົາໜ້າມາແສນນະ.
ເມົາລົດ ຮະ ໄກ່ພຸ້ນ ໄກ່ນະ ໄປ ດຽວຈະໄປເອົາຢູ່ພຸ້ນ.
ກະຈ້ອງເດ້ ໃສ່ນ້ຳສີ ນ້ຳສີເພິ່ນ ສີຄົນໄອ້ກ້າງເນາະ. ໃສ່ນະ ມາລວມກັນນະແມ່ນະ ມາເດີ ມາເດີ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາແຫ່ເຂີຍພີ້ເດີ ຄົນໜ້ອຍກໍບໍ່ມ່ວນເດ້ເນາະ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ແຫ່ເຂີຍມື້ນີ້ ໄອ້ໂຄກນ້ອຍກັບໂຄກໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊິວ່າກະໄອ້ຕາມຫຼັກກະບ້ານໂຄກປະບາຍກັບບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເນາະ. ເອົາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າ ວ່າຊິວ່າ ວ່າແມ່ ເຄີຍກຳເຄີຍຄຸຍ. ສະມັນນຸ່ງເຮີມແລ້ວເນາະ ມາເວົ້າເນາະ ນຸ່ງເຮີມນັ້ນຄືອະໄລ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃນງານເລີຍ.
ไป มาฮอดแล้วพี่น้อง เฮือนเจ้าสາວ ອັນນີ້ບໍ່?
ໃຊ້ບັກໜາເດ້ ມັນນັ່ງ
ຄືຊິໜາວແທ້ນີ້ບັດ. ລໍກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດໃນງານກະຊິຄຶກຄັກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງມື້ນີ້. ນັ່ງບໍ່ຖືກທາງເພິ່ນວ່າ ນັ່ງບໍ່ຖືກທາງ.
ເຫັນທີ່ມັນ
ໄອ້ເນາະ ນັ່ງຜິດທີ່ຜິດທາງເພິ່ນໃນບັດນີ້.
ນີ້ລະ ນີ້ລະ ຢູ່ກາງນີ້ລະ ມັນຕ້ອງໄປ
ໄດ້ຢູ່ດອກ ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ສາດມາປົວ ສາດມາປົວນີ້ນະ.
ຍັງລູກຫຼານ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໄປ ໄປ ເຈົ້ານະ ນະ ບໍ່ສີນະ
<laughs>
ມື້ໃດຊິແຕ່ງເຈົ້າ?
ໂອ້ຍ ຈັກແຫຼະ.
ຫາເລີກຫາຍາມກັນເນາະ.
ເລີກງາມແລ້ວມັນມີແຕ່ງໍແລ້ວ.
ງໍນັ້ນແຫຼະ ເລີກງາມ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ກຸ່ມເຮົາ ກຸ່ມເຮົາເອງຕົວນີ້ ກຸ່ມເຮົາ
ໄປເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ໃຊ່
ເອີ ປ້າ ເມື່ອໃດກໍເມືອນອນບໍ່?
ຮະ?
ເມື່ອໃດກໍເມືອນອນບໍ່?
ເມື່ອໃດກໍເມືອນອນ.
ທາງຫຼັງອັນນີ້
ແຕ່ລະຄົນເນາະ ໂຊນ ໂຊນບ້ານ
ໄປ.
ຖ່າຍເບິດ ຖ່າຍເບິດ ຍັງບັນຍາກາດຢູ່ໃນງານ ໃຫ້ໄປເກັບເບິ່ງທາງໜ້າທາງຫຼັງມີເບິດພຸ້ນລະ ເບິ່ງໄວ້ ມີຫຼາຍໜ້າ ຫຼາກຫຼາຍ ຫຼາຍແບບ. ເອົ້າ ໝໍສູດເພິ່ນຍັງບໍ່ມາບໍ່? ຍັງ. ອໍ ຕອນນີ້ກຳລັງຫາໝໍສູດບັດນີ້. ລຸງ ໝໍສູດບໍ່ມາ ເຂົ້າໄໝ?
ນີ້ ເຮັດຫຼິ້ນກໍໄປເຮັດຫຼິ້ນເນາະ.
ນີ້
ບໍ່ໄດ້ກິນ
ໄປເດ້ຊະ ໝໍສູດເພິ່ນມາແລ້ວ.
ວຽກງານໝໍສູດເປັນໃດ?
ນະ ໝໍສູດຕົກງານເດີ ຄັນລຸງເຮີມເຂົ້າມາບັດນີ້. <laughs> ອ່ະ ລໍໝໍສູດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.